วันนี้มาอัปเดต patch ครับผมกับ Charlotte ที่ patch ใหม่เข้ามาบอกเลยว่าเวอร์มาก แค่มี skill หนึ่งเพิ่มเข้ามาคืออันนี้ครับผม คือ Holy Knight Warpath ถามว่ามันทำอะไรได้เอ่อมันจะทำให้เวลาเราเข้า Noble Stand นะครับ เสร็จแล้วหลังจบพวก Finish Combo พวกคลิกซ้ายคลิกขวาอะไรเสร็จปุ๊บ ถ้าเราคลิกซ้ายต่อทันที มันจะทำให้เรายังอยู่ใน stand ต่อไปนะครับ คราวนี้ถามว่ามัน มันทำ damage ได้เวอร์กว่าเดิมขนาดไหน ก็เนี่ยครับ ที่ผมทำได้แบบถ้าไม่พลาดเลยนะ ซึ่งคราวนี้จะมาสอนวิธีเล่นกัน ว่ามันเล่นยังไง
ここは自分に任せるであります。
ผลของ skill ใหม่นะครับทำให้เนี่ย ตอนเราอยู่ในสถานะตัวทองใช่ไหม แล้วเราถ้าสมมติว่าถ้าเป็นปกติแล้ว เรา finish อย่างนี้เสร็จปุ๊บ มันจะไม่อยู่ในสถานะตัวทองดอก แต่พอเรา skill finish เสร็จปุ๊บแล้วคลิกซ้ายเห็นปะว่าจะยังอยู่ในสถานะตัวทอง อันนี้คือผลของ skill ใหม่ ซึ่งสำคัญมากๆกับการเล่น คราวนี้วิธีเล่น Charlotte นะครับ ที่มีคนสงสัยกันเข้ามาว่าแบบทำให้ดูช้าๆหน่อยว่ามันทำยังไง มันคือทุกทุกการโจมตีหลังสามครั้ง เราจะเข้า Noble Stand เสร็จแล้วให้เราคลิกขวา ถ้าถ้าเป็นชาติช้าก็คือคลิกขวา แล้วก็ dodge ระหว่างคลิกขวา เสร็จแล้วก็ dodge คลิกขวาคลิกซ้ายให้เป็นท่าหมุน พอนี้พอคราวนี้พอทำเร็วๆมันจะกลายเป็นอย่างนี้ คือฟันสามทีให้ให้เข้า stand แล้วก็ปุ๊บตีทีหนึ่งแล้วก็โดด โดด แล้วก็ evade ตี ซึ่งถ้าเกิดทำเร็วเกินไป มันจะมีช็อตพลาด ก็คือจะเป็นอย่างนี้ ก็อันนี้ เนี่ย เห็นปะว่ามันจะเหมือนกับ dodge อยู่กับพื้นทำให้เราพลาด ถ้ากดเร็วเกินไป เนี่ย แต่ถ้าสมมติว่าเราในการเล่นจริงมันเล่นยังไง จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเราจะเปลี่ยนพื้นที่หรือแบบ dodge dodge เสร็จให้คลิกซ้ายตีธรรมดาครับ มันจะไม่เสีย Noble Stand ทุกการ dodge ทุกการกระทำเลย เห็นไหมว่าเราไม่เสีย ต่อต่อให้เป็นเราทำพลาดคือคลิกขวาแล้ว dodge เร็วเกินไปก็ให้คลิกซ้ายไว้ก่อนเสมอ เพื่อไม่ให้เสีย stand พอคราวนี้มันจะมีวิธีลัดในการเข้าสู่ stand ก็คือการใช้ skill ถ้า skill เสร็จปุ๊บแล้วคลิกขวาจะกลายเป็นจะอยู่ใน stand เลย คือหลัง skill ครับ เราคลิกซ้ายจะอยู่ใน stand เลย ซึ่งทำให้ต่อให้เป็นคลิกขวาเลยไม่ต้องฟันทีเดียวก็ก็เข้า stand เสร็จแล้วจะมีอีก skill หนึ่งคือ skill นี้ อันนี้ปกติ อันนี้คือมาตรฐานของมัน แล้วถ้าเกิดเราไม่มี skill ครับ มันเราจะไม่ถือว่าอยู่ใน stand พูดง่ายๆก็คือมันมีค่าแค่ มันมีค่าแค่กด
聖騎士の力
cancel แล้วฟันเลย
お見せする。
หลังจากนั้นเราก็ต้องไปปั๊ม stand ใหม่ทันที คราวนี้เดี๋ยวผมทำ location ในการเล่นแบบ เร่ง ดี พี เอส ให้ดู ซึ่งไม่รู้ว่าพลาดเยอะหรือเปล่านะ ส่วนถ้าถามว่าใส่ skill ไหนเดี๋ยวเปิดให้ดูท้ายคลิปนะครับ
我が誇りの聖剣技、とくとご覧あれ。今こそふっ行くであります。決めるであります。
อ่ะผ่าน จริงๆอ่ะ damage มันจะได้มากกว่านี้อีกนะ เพราะว่าไอ้เป้าอ่ะ เป้ามันเล็กครับ พอเป้ามันเล็กปุ๊บมันไอ้หมุนฟันเนี่ยมันโดนไม่ทุกฮิตต้องจ่อมาก ซึ่งถ้าเกิดเป็นบอสพวกแบบ เล่นจริงเงี้ย เราไม่จำเป็นต้องแบบโฟกัสขนาดนี้ เพื่อแบบตัวเราจะได้ติดเป้าเงี้ย มันไม่จำเป็น แต่อย่างที่ผมบอกว่าเป้ามันเล็ก ทำให้เราต้องโฟกัสมากๆในการทำ ไงครับเวอร์ไหม ผลของไอ wall path อันเดียวที่เข้ามาใหม่ patch นี้ แล้วก็ถามว่าใส่อะไร ใส่ หลักๆนะครับถามว่า skill สำคัญของชาลอตเลยจะเป็นอัลฟาสองอัน เพื่อเอา normal attack damage แล้วพอคราวนี้ที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วแล้วว่า เวลาไอ้ท่า Noble Fun อะเหตุผลที่ว่าเราต้องเร่งแอดให้มันสูงๆอะ เพราะว่า หนึ่งฮิตหนึ่งถึงห้าครับที่ระหว่างฟันอะมันไม่ถึง max cap ครับ มัน max cap มันถึงแค่ฮิตสุดท้ายทำให้เราต้องเร่ง damage มาก ซึ่งผมจะใช้แทบทุกอย่างเลยที่จะเร่ง damage ได้ จะมี ติดอาวุธไป crit crit damage ซึ่งอันนี้ผมไม่แนะนำนะครับ skill นี้ เพราะว่า base damage ของ crit damage เราอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว เราบวกเพิ่มไปอีก สิบเจ็ดอ่ะ มันก็เป็นแค่ สองร้อยสิบเจ็ด นะครับ แนะนำให้เอาอย่างอื่นดีกว่า แต่อันนี้ผมติดอาวุธมา เพราะว่าผมมีดีสุดแค่นี้แหละ ซึ่ง หลักๆเราก็จะมีพวกเร่ง damage ทั้งหลายแหล่เลย ตั้งแต่ stamina Tyranny อันนี้นี่สำคัญมาก อันนี้ก็บวกแอด อ่ะ มาถึงไฮไลท์ที่เราจำเป็นต้องมีมากๆ ถึงมากที่สุดในการเล่นชาร์ลอตคือ Combo Booster ครับ เพราะว่ามันให้ damage เยอะมากจริงๆ ลองดูตัวเลขได้เลย แล้วมันส่งผลเยอะมาก ของ Combo Booster แล้วก็ Combo Finish เพราะท่าที่เรา ที่ damage เราไม่ถึง cap อะมีแค่ไอ้ตรง combo finisher เนี่ยนะครับ ก็เลยควรจะมีไว้ ที่เหลือก็สำคัญอีกอันหนึ่งคือ dodge อันนี้น่าจะทุกตัวละครเล่นในปัจจุบันควรที่จะมีนะครับ เพราะมันทำให้เล่นง่ายมาก แต่สำสำหรับชาร์ลอตจะมากกว่านั้นคือ ถ้าคุณไม่มีสิ่งนี้ คุณทำ step ที่ผมทำเมื่อกี้ไม่ได้ ที่เหลือก็ของเอาตัวรอดสำคัญสุดก็ยา แล้วก็ไม่มีแล้วครับ ก็มี skill ประจำตัว อันนี้ ใช้เป็นระหว่างเราคลิกขวาอยู่ก่อนที่จะเข้าคลิกซ้ายหรือคลิกขวาต่อจากตอนคลิกขวาที่ตัวเราลอยกลางอากาศนะครับ ถ้าโดน damage เราจะติดอมตะ แล้วก็ได้ damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเรามีอยู่ในสถานการณ์นั้นบ่อยมาก แล้วการที่เราอมตะห้าวิเนี่ย มันช่วยในการเร่ง damage ได้สูงมากๆในการ fight เพราะเราจะไม่ต้องหลบอะไรอีกห้าวิเลย เราได้บวก แอด ด้วยทำให้ damage น่าจะเกือบถึง cap แล้ว หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ชาร์ลอตสำหรับ patch ปัจจุบันที่มีสองเทพเข้ามา น้องสองกับไอ้หกซุยฟง เอ้ยซุยแฟนป่าวะจำไม่ได้ละ เออ ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ตัวผู้ชาย ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ งั้นวันนี้ก็ไปก่อนละครับ